ตาหนึ่งที
อัดแล้ว
โหมาปุ๊บเอ้ยไอตอมิกคนนี้มันเกลียนใช่ไอเกลียนปะ ทำไมชื่อมันคุณ
Atomic Poster
โอ้
ที่มันแข่งไปแล้วเมื่อกี้นี่
แบบแคนดี้
แคนดี้อีกแล้วเหรอนี่เล่นมากี่รอบแล้วเนี่ย เกิดอาการเซ็งกับแคนดี้แต่มันก็เป็นแมปที่ใช้ได้นะ
เจอไดมอนด์ละ โอ้ย
เราจะลองทำแบบไอคนเมื่อกี้ดีไหมเนี่ย no open shape โคตรอินดี้เลย
เออเนาะน่าจะไอ้นี่นะ เอาไปเปิดในเรียมเล่นกันนะ
no open shape
อ้าว มีคนตายแล้ว จิมไอ้ GY อะไรเนี่ย 2005
PY 2005ช่างมันดาบเหล็กดาบเหล็กก็พอแล้ว
เหล็กไปไหนหมด มีไดมอนด์แต่ไม่มีเหล็กนี่นะ บ้านอ่ะ อ๋อนี่
อ๋อบล็อกมานี่โอเค แค่ดาบเหล็กนั่นแหละ
อ้าว first blood เรียบร้อย เอา
Driving Fresh Blood ไก่อย่าเดินตัดหน้า ฆ่าไก่ตัวเองตาย
ไป แฮ่ easy easy
อุ้ยโอ้โห เสียวเสียวเสียว
ดับไอรอน
แตก
อุ้ย
ด้วย
คืนไป
เฮ้ยไก่ตัวเองมันจะว่าไปทำไม
<laughs> จะเสีย
จะเสียขวัญกำลังใจเพราะไอ้ไก่นั่นแหละ
เออ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะ
เอ้ย หมั่นไส้เนี่ย
อ้าว
ตายแล้วพี่โซลาก้อย
ตายอยู่เฉยๆนะ เสียใจหรอก
หมั่นไส้อ่ะ
พี่วอฟแกก็ยังเป็น miner นะ
Miner
หมั่นไส้ฝรั่งอ่ะ
เหมือนแบบว่า แบบไม่ทำอะไรแล้วคุณบอกดีกว่าแล้วก็รอชนะที่สามเอาใช่ไหมพี่
<laughs>
แล้ว
ไม่เจอเพชรเลยเลยอะไปดีกว่า
เลย ย้ายไปเกาะอื่นก็ได้พี่ นะ
มันเล่นไข่ไก่หนูเล่นบ้างหมั่นไส้ แม่
พี่เห็นชื่อนนหายอีกแล้วอ๋อเห็นละเห็นละ เมื่อกี้เป็นแบบนี่ไง
อุ้ยแหลก
แบบเหมือนจู่ๆไข่ไก่ลอยได้โดยที่ไม่ต้อง เดี๋ยวเอาไมค์ปรับไมค์แป๊บนึงโดยที่ไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว ขอบใจมาก
อ้าว
เอา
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 อะไรเนี่ย
เกิดอะไร
คือจะหันไปตีมันแล้วทำไมตายเองวะงง
สงสัยมันมีชุดต่อทอนพี่
คือโอ้
โหทอนกว่าจะได้มา
แล้วหนูยืนจ้องกับมันอยู่สองคนเนี่ยไม่ทำอะไรกันเลยเนี่ย
ว่าไงบ่าว
คือแบบอีกฝั่งก็รอไก่ออกไข่ฝั่งหนูก็แบบ
จะไปก็ไม่ได้ไปเนี่ย
อืมโอ้ย
ชินนท์เชื่อพี่เนี่ย วางสะพานไปเลยยังไงก็ตาย <laughs> สูตรพี่เลยนะเพราะ หรือจะแบบ
โอ้ย
สร้างกำแพงเงี้ย
เบ
มันก็เตะ มันก็ตีขา
แบ แบ แบจำไม่ได้หรอก
นั่นอะไรวะนั่น
แบ <laughs> แบ
เอ้ยมันหันไปทางอื่นอยู่ใช่ป่าวะเดี๋ยวนะ เอ้ยมันหันมองอยู่
ไม่แต่หนู ไม่แต่ตอนนี้เนี่ยถ้ามันไม่วิ่งอ่ะ
กระโดดได้เลย
มันตกแน่
ชินนท์กระโดดได้ นั่นแหละเอ้ยนั่นใครอ่ะอ๋อไม่ใช่นึกว่าพี่บ๊อบเห็นหัวคุ้น
ตายไปแล้วเขาตายไปแล้ว
ๆลืมไปพี่ตาย เราจะมาลุ้นชินนท์สั่งครับว่าชินนท์สั่งอ้าวชินนท์ ศัตรูอยู่ข้างหน้าเขาก็วิ่งหนีแล้วนะจุดนี้
เอ้ยมันกำลังต่อ
เขาเห็นแล้ว
สปาร์ตา
อยู่มันกำลัง
บายบาย
ลาก่อนเลย
สปาร์ตา
โหดมาก ไปหลอยไอ้นู่นไหมไอ้นู่นมันไม่ทำอะไรเลยนั่นน่ะเอ้ยเขาต่อสะพานแล้วเว้ย เขาต่อสะพานแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันไม่ทำอะไรเลยจริงๆชินนท์
หนูไม่
ไอ้สกันอะไรเนี่ยสกันไดโนเสาร์เนี่ยนะ
ใช่พี่มาดูเหมืองมันพี่มาดูเหมืองมัน
เออ <laughs>
มันไม่ทำอะไรเลยครับ
ปัญหาคือโอ้มีไข่ไก่ให้ด้วยขอบคุณครับ
แต่ไม่เป็นไรไอ้นี่มันแผ่นไอ้มันตกแล้วนี่
เดี๋ยวดูนะ บ๊ายบาย
นั่นแหละเอ้ย
เออ <laughs> เอาออกเลย
ออกเลย อารมณ์ประมาณแบบกรี๊ดกรี๊ดแล้วหนีอ่ะอ้ายเดี๋ยวสี่แม่งเลย
<laughs> ตอนนี้
เอาเลยครับชินนท์ตอนนี้เอาเขาคิดคุณคิดครับว่าวันนี้จะไปปลูกผักที่ไหนดีนะ
ปลูกผัก
ความวิวครับความวิวทุย
ตรงกลางมีเกาะเพชรกับเกาะ มันใส่หมวกทอง
ถ้าเล่นดีๆอ่ะได้อยู่แต่ว่าถ้าเล่นไม่ดีอ่ะ เสี่ยง
ก็ไม่ได้ เสี่ยง
ไอ้ตรงกลางที่มันเหยียบแล้วมันมีแสงขึ้นนี่มันคือ
TNT
TNT ค่ะมันเป็นไอเทมพิเศษ
อ๋อ
เอาแล้วชินนท์
เอาไว้ปาหัวชาวบ้านนะพี่
โอ
ไอ้
้
ที่โซโดนนะ
assassin ใช่
มันกำลังไม่เล็งหนู
ที่แบบ จู่ๆก็ตุ้มหายไปเลย
เอ้ยเอ้ยโดนโดนโดน
เฮ้ย
โอ้โหมันสอยมาจากข้างบนเนี่ย
มันหนูเห็นอยู่มันอยู่ข้างบนแต่หนูคิดว่ามันคงไม่เล็งหนูไงเพราะมันสู้กันอยู่สองคน
ใครบางอาจทำน้องสาวฉัน
เดี๋ยวเรียกแม่ทูมาฆ่าเลย
เอาละอีกคนหนึ่งเอาเล่นระเบิดกันแล้ว
เอา
โอ้ ว้าว
อารมณ์ประมาณอย่างอื่นๆอยู่ ขอเลยว่าเขามีชุดเพชรเขาไม่กลัวใครแล้วนะ
เอาละบวกกันแล้ว
เอาแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้วโอ้ยไอ้
โอ้
ความจริงชุดเพชรก็แพ้ได้นะนั่นไงพูดไม่ทัน
โอ๊ต
เรียบร้อยชุดเพชรแพ้
ขาดคำ
ชุดหนัง
โอ้ธนู ผม FF เลย ที่ห้า เอ้ย เดทห้าไม่ใช่ที่ห้าเดทห้า โอ้โห
ตัดจุบ
เอ้าโซตายพร้อมพี่เหรอมันเดท5พร้อมกัน
เหรอ หรือเป็นคนเดทอันดับแบบยังไงวะ
เออ
<laughs> ฟา18 เอ้ย
ตายคนที่เจ็ดหรือเปล่า
อ๋อ
แบบ
เออ